สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2025 ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป เอสโตเนียแพ้อิสราเอล 1-3 เวลส์ชนะลิกเตนสไตน์ 3-0 นอร์เวย์ชนะอิตาลี 3-0 ยิบรอลตาร์แพ้โครเอเชีย 0-7 มาซิโดเนียเหนือเสมอเบลเยียม 1-1 และสาธารณรัฐเช็กชนะมอนเตเนโกร 2-0 ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟรอบที่ 2 กลุ่ม A แอนติกาและบาบูดาแพ้คิวบา 0-1 ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ บัลแกเรียเสมอไซปรัส 2-2 ลักเซมเบิร์กแพ้สโลวีเนีย 0-1 รัสเซียเสมอไนจีเรีย 1-1 โคโซโวชนะอาร์เมเนีย 5-2 ฮังการีแพ้สวีเดน 0-2 แอฟริกาใต้เสมอแทนซาเนีย 0-0 สกอตแลนด์แพ้ไอร์แลนด์ 1-3 โปแลนด์ชนะมอลโดวา 2-0 ไอร์แลนด์เสมอเซเนกัล 1-1 และอิควอทอเรียลกินีแพ้แกมเบีย 1-2 มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลโคซาฟา คัพ แซมเบียแพ้โคโมโรส 0-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ